วันนี้จะพามาดูช่างเจาะช่องปูนทำที่ทิ้งขยะในครัวกันค่ะ
เนี่ยดูข้างล่างนะอย่าไปชนไอ้นี่นะเนี่ยขอบเห็นไหม ขอบเนี่ยมันปิดตรงเนี้ยไม่รอดนะเพราะปูนหนาเท่าไหร่
โอ้ย ดูนะ
สมัยก่อนตอนทำเคาน์เตอร์ครัวปูนได้ให้ช่างปิดช่องไว้เป็นสัดส่วนพอดีเลยวันนี้เราแค่เจาะรูบนกับรูข้างนอกก็เรียบร้อยไม่ต้องมาก่อปูนปิดอีกทีนึง
โอ้ยถ่ายรูปไว้ด้วยเนี่ยเป็นหลักฐานว่าใครทำ
สติกเกอร์ลายไม้คงจำกันได้นะคะเคยทำคลิปเอาไว้ ติดแน่นดีทนทานมาก ตอนเจาะต้องระวังนะคะเนี่ยหาอะไรรองไว้เพราะว่า สติกเกอร์ของเราถลอกปอกเปิกหมดยับเยินต้องเปลี่ยนใหม่เพราะโดนเครื่องไม้เครื่องมือกระแทก แต่อาจจะเปลี่ยนแค่บางส่วนก็ได้เดี๋ยวดูอีกทีหนึ่ง เป็นเครื่องมืออันตรายค่ะต้องใช้โดยผู้ชำนาญเท่านั้น
มีสะบัด หรืออาจจะเหวี่ยงเอาได้
ขั้นแรกเลยเราก็จะวัดขนาด เราต้องการขนาดไหนก็วัดให้เรียบร้อยแล้วก็ใช้ลูกหนูกรีดนำร่องไปก่อน
ตัดกระเบื้องไปก่อนจะได้ไม่แตก
คลิปนี้ถ่ายทำละเอียดยิบเลยดูตามช่างได้เลยค่ะ ฝุ่นเยอะมาก อย่าลืมใส่หน้ากากกันฝุ่นนะคะ
ดูสิหนาเตอะเลย ค่อยๆเจาะไป กลัวกระเบื้องมันจะแตกเสียหาย
ไม้แบบด้านล่าง ตอนทำครั้งแรกไม่ได้เอาออก ตอนนี้เจอปลวกกินไม้ตลอดแนวเลย โชคดีช่างคนเก่าไม่ได้ทิ้งเศษปูนเศษทรายเอาไว้ มีมุมซ้ายกับมุมขวา พอดีช่างเขาเอาไปทิ้งด้านมุมขวา ก็เลยโชคดีไป มีเหล็กเส้นขวางอยู่ จะตัดออกเส้นเดียวพอ
ทำไมอ่ะมันเป็นอะไรตรงเนี้ย
แล้วก็ใช้อะไรปิดก็ได้ ก็จะมองไม่เห็น ยังไม่มีเวลาเปลี่ยน ถลอก เดี๋ยวสติกเกอร์มาปิดเปลี่ยนได้ ทีนี้เราจะเจาะประตู สำหรับเอาขยะไปทิ้ง เอาออกด้านหลัง ตรงนี้จะเป็นประตูเปิดเอาขยะออกจากทางด้านหลัง อันนี้เดี๋ยวเราจะปูกระเบื้อง จะได้ทำความสะอาดง่าย อันนี้เดี๋ยวก็จะ เขาเรียกว่าอะไร จะฉาบให้เรียบร้อย
ยิงถ้าฉาบขึ้นมาก็สวย ก็หาอะไรปิด ก็จะมองไม่เห็น แต่พอดีเรามีตัวนี้ซื้อมาแล้ว ยิงติดแน่นก็ได้แต่เราจะไม่ติด เพื่อเปิดออกมาทำความสะอาดได้ง่าย โอเค ลองไปทำดูกันค่ะ
ประตูปิดเปิดเราทำไว้ด้านนอก เพราะฉะนั้นเราต้องเลือกแบบที่ทนแดดทนฝนได้ จะทำแบบที่มีแม่กุญแจล็อกไว้ก็ดี ตามชอบเลยค่ะ ถ้าชอบก็ลองไปทำดูกันค่ะ ทำแล้วเป็นอย่างไรกันบ้าง ก็อย่าลืมมาคอมเมนต์บอกกันบ้างนะคะ เจอกันในคลิปต่อไปค่ะ สวัสดีค่ะ